อี พี หก ตอนที่แปด จังหวะชีวิตของรมนลินดีขึ้นตามลำดับเธอได้แต่บอกตัวเองว่าโชคดีแล้วที่กัดฟันอดทนในช่วงเวลาที่ยากลำบากแสนสาหัสนั้นมาได้ กำลังใจสำคัญก็คือผู้ชายที่เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนสมัยม.ปลายและกลายเป็นสามีในนามของเธอในวันนี้เรื่องของเธอกับชานนท์เป็นที่สนใจมาก เรียกได้ว่ากลบเรื่องเธอเป็นเมียน้อยไปหมดสิ้น ประวัติของชานนท์ถูกขุดขึ้นมาเผยแพร่แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยแสดงท่าทีมีปัญหาอะไรตราบใดที่ไม่มีคนเข้าวุ่นวายตอนผมทำงานผมรับได้หมดครับเขายิ้มให้หลังจากเธอบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่เธอก็รู้ว่าเขาไม่ชอบออกสื่อ เธอเองก็เริ่มชินกับการเห็นเขาตื่นมาออกกำลังกายวิ่งบนลู่วิ่งบ้างปั่นจักรยานบ้างและยังบอกให้เธอใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้ จริงๆฟิตเนสใกล้ๆคอนโดก็มีนะแต่ผมไม่สะดวกก็อย่างที่คุณลินเห็นเวลาผมเลิกงานกลับมาทีไรก็อยากนอนเต็มทีแต่พอได้หลับเต็มตื่นก็จะลุกขึ้นมาออกกำลังกายแบบนี้ แบบนี้ก็ดีแล้วค่ะรมลินฉีกยิ้มให้เขาใส่เสื้อกล้ามกับกางเกงวอร์มเห็นท่อนแขนที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแล้วก็รู้สึกหวงขึ้นมา แปลกจังทำไมตอนเรียนม.ปลายคุณนนท์ถึงไม่เอาไหนเรื่องวิชาพละเอาเสียเลยแค่วิ่งรอบสนามบาสก็เห็นเหนื่อยจนนั่งหอบลิ้นห้อยแล้ว ตอนนั้นมีแต่เรื่องน่าอายทั้งนั้นเลยนะชานนท์หัวเราะน้อยๆก็เพราะตอนเด็กไม่ค่อยออกกำลังกายผมถึงไม่ค่อยมีแรงพอมาทำงานตรงนี้ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็สู้งานไม่ไหว อ้อขนมที่คุณลินทำไปให้ผมผมเอาไปแจกเพื่อนร่วมงานและให้เด็กๆหลายคนฝากชมด้วยว่าคุกกี้อร่อยมาก ดีใจจัง เธอยิ้มมีกว้างเต็มใจชมหรือฝืนใจชมคะ เต็มใจสิเขาหัวเราะออกมา ถ้าคุณไม่เหนื่อยคราวหน้าทำให้ผมอีกนะ ได้ค่ะยังไงคุณก็ออกค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว แล้วเรื่องงานที่บริษัทถ้ามันเหนื่อยเกินไปคุณก็ไม่ต้องไปทำหรอกนะ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วแค่นี้จิบจิบค่ะรมนลินไม่ได้พูดเกินจริงหลังจากที่ไปพบครอบครัวของชานนท์แล้ว เธอก็ปรึกษากับพี่แหม่มผู้จัดการส่วนตัวยังไงเสียเธอคงทำงานเป็นดาราไปตลอดชีวิตไม่ได้ ตอนนี้เธอต้องหางานรองรับตัวเองใหม่คราวที่แล้วเธอพลาดเพราะอีตาอนันต์โฮโซหลอกลวงนั้นคราวนี้เธอไม่อยากพลาดอีกผู้หญิงเราถึงแต่งงานแล้วก็ต้องทำงานเนาะถ้าไม่มีรายได้รอแต่เงินผัวชีวิตพึ่งพาแต่ผัวก็กลายเป็นเบี้ยล่างเขาไปตลอดเอาเถอะพี่จะดูงานที่ไม่กระทบงานของลินก็แล้วกัน ขอบคุณพี่แหม่มมากค่ะขอบคุณอะไรกันพี่สิต้องขอโทษหนูลินถ้าพี่ตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยก็คงไม่เจอไอ้บ้านนั้นหรอกเอาแบบนี้เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะค่ะพี่แหม่มก็เอาเวลาไปดูแลเด็กใหม่ทำเงินดีกว่าอยู่กับลินนะคะอยู่กับมาเป็นสิบปีพี่ก็เอ็นดูเราเหมือนน้องสาวจริงๆพูดแบบนี้เหมือนจะลาออกจากวงการบันเทิงเลยแฮะ ไม่เอาน่าพี่แหม่มถ้ามีงานรีวิวสินค้าก็ส่งมาได้ลินยังรับงานอยู่ค่ะเอาละละพี่จะดูงานให้เหมือนเคยนั้นแหละขอบคุณค่ะพี่แหม่ม งานที่บริษัทเป็นไงบ้างพี่สาวผมโหดกับคุณไหมประโยคคำถามของชานนท์ทำให้รมนลินตื่นจากภวังค์หญิงสาวมวยผมเหนือท้ายทอเห็นลำคองามระหงชายหนุ่มมองแล้วรู้สึกคอแห้งผาก ไม่ค่ะสนุกดีหญิงสาวยิ้มแล้วยื่นผ้าขนหนูให้เขาซับเหงื่อเธอไปทำงานที่บริษัทของครอบครัวเขาได้สองสัปดาห์แล้ว แม้เธอจะเป็นภรรยาของชานนท์แต่ก็เป็นพนักงานใหม่ต้องผ่านงานสามเดือนถึงจะได้เป็นพนักงานเต็มตัวพี่สาวคนโตของชานนท์ค่อนข้างเคี่ยวเข็นเธอมากเป็นพิเศษแต่เธอเข้าใจได้เพราะคงไม่ต่างจากที่เธอรู้สึกเป็นห่วงรมชลีน้องชายของเธอเช่นกัน เจ๊ใหญ่ดุไปหน่อยแต่ก็เป็นคนใจดีมากเลยนะชานนท์ไม่อยากแก้ตัวแทนพี่สาวแต่พี่สาวสองคนของเขาเป็นผู้หญิงเก่งที่ดูแลกิจการของครอบครัวได้เป็นอย่างดี แม้ว่าคุณปู่จะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้ลูกชายคนกลางแต่พี่สาวสองคนก็ไม่เคยคิดน้อยใจอะไรถ้าเขาไม่มีพี่ๆดูแลกิจการทั้งหมดเขาคงไม่ได้ใช้ชีวิตที่อยากเป็นเช่นนี้หรอก ค่ะรมนลินไม่ปฏิเสธเจ๊ใหญ่หรือพี่สาวคนโตเป็นคนเจ้าระเบียบแต่ก็เป็นคนมีเหตุผลเมื่อลูกน้องแนะนำอะไรก็รับฟังเรียกว่าเป็น working woman ที่น่าเอาเป็นแบบอย่างมากๆฉัตรนอรู้ว่าน้องชายฉันไม่ทำร้ายผู้หญิงหรือทำให้คนรักของตัวเองต้องลำบากแน่นอนแต่ผู้หญิงเราต่อให้แต่งงานกับมหาเศรษฐีก็ควรมีรายได้เป็นของตัวเองไม่ต้องกลัวว่าทำงานกับครอบครัวสามีแล้วจะไม่ได้ค่าตอบแทน ถ้าเธอทำงานผ่านโปรฉันจะให้เงินเดือนเธอตามความเหมาะสม นั้นก็ตรงกับที่รมนลินคิดไว้ในใจไม่ใช่แค่เพียงสัญญาที่ตกลงกับชานนท์เท่านั้นแต่เธอก็คิดแบบนี้มาตลอดคนอย่างเธอไม่เคยหวังพึ่งพาใครอยู่แล้ววันหยุดครั้งหน้าของผมเราไปกินข้าวนอกบ้านกันไหมครับ คะเธอแปลกใจกับคำชวนของเขา เอออย่าเข้าใจผิดนะลินทำอาหารอร่อยแต่ผมแค่อยากพาคุณไปกินข้าวนอกบ้านบ้างเออเดินเล่นบ้างหรือคุณอยากช้อปปิ้งก็ได้นะ ปกติวันหยุดของคุณนนลินเห็นคุณหลับไปครึ่งค่อนวันเธอเลิกคิ้วเป็นเชิงถามมีอะไรหรือเปล่าคะบอกมาตรงๆได้ค่ะลินรับได้ มาไม่มีอะไรจริงๆครับชานนท์โบกมือไปมานึกถึงที่เพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาลพูดกับเขาภรรยาคุณหมอนนท์นี่น่ารักจริงๆทำขนมมาให้พวกเรากินบ่อยๆแล้วนี่คุณหมอตอบแทนคุณภรรยายังไงคะเนี้ยหมายถึงอะไรครับอ้าวก็ภรรยาใส่ใจสามีขนาดนี้คุณสามีทำอะไรให้คุณภรรยาบ้างล่ะคะ เออผมควรทำยังไงบ้างครับดอกไม้ของขวัญหรือเดทกันไงถึงจะแต่งงานแล้วแต่คนเราก็ควรเติมความหวานให้ชีวิตคู่นะคะคุณหมอนนท์เดทอื้มขอบคุณครับก็คู่ของเขาไม่เหมือนคนทั่วไปนะสิคนอื่นจีบกันก่อนแล้วค่อยแต่งงานแต่เขาแต่งก่อนจีบนะสิรมนลินเห็นอีกฝ่ายหน้าแดงก็กลั้นยิ้มเอาเถอะแค่ชวนไปกินข้าวนอกบ้านเองนี่น่า ได้ค่ะคุณลินมีร้านที่อยากไปไหมครับหรือร้านที่ชอบผมไม่ค่อยได้ไปไหนเลยไม่รู้ว่าไปกินข้าวที่ไหนดี ถ้างั้นร้านอาหารริมแม่น้ำเป็นไงคะอือมีร้านที่ลินเคยไปถ่ายละครอยู่ร้านหนึ่งอาหารอร่อยแล้วบรรยากาศก็ดีด้วยคุณลินตัดสินใจได้เลยครับ โอเคค่ะเธอพยักหน้ารับแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือมาบันทึกวันที่จะไปกินข้าวนอกบ้านเอ๊ะแบบนี้เรียกเดทได้ไหมนะ อ้อขอใช้ในบ้านหมดลินออกไปซื้อของเข้าบ้านหน่อยนะคะ ซื้อของที่ไหนครับ ซูเปอร์ใกล้ๆนี่เองคะคุณนนท์จะเอาอะไรหรือเปล่าคะเขาส่ายหน้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นพยักหน้า ผมไปด้วย เออไม่ต้องก็ได้ค่ะแค่ซื้อของใช้เองไม่ได้ผมเป็นสามีก็ต้องช่วยภรรยาดูแลเรื่องในบ้านด้วยสิรอผมเปลี่ยนเสื้อผ้าสักประเดี๋ยวนะห้ามหนีออกไปก่อนล่ะหญิงสาวยืนนิ่งงันอยู่ครู่หนึ่งชานนท์เป็นคนแต่งตัวเร็วตั้งแต่ย้ายมาอยู่ด้วยกันเธอรู้ว่าเขาใช้เวลาไม่กี่นาทีด้วยซ้ำและเขาก็ออกมาด้วยเสื้อยืดกับกางเกงยาวถึงเข่าดูง่ายๆสบายๆจนเธออดยิ้มไม่ได้จะว่าไปตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเขาก็ไม่ใช่นายชายเย็นที่เคยรู้จัก ตอนนี้เขายิ้มบ่อยหน้าแดงบ่อยและก็น่ารักมากด้วย ไปกันครับเขาหยิบกุญแจรถแล้วเดินออกไปพร้อมกับรมนลิน เรื่องง่ายๆที่ทำให้ชานนท์ตื่นเต้นเขาอยู่คนเดียวปกติแม่บ้านจะซื้อของเข้าบ้านให้ทั้งกระดาษทิชชู่รวมไปถึงน้ำยาล้างจานหรือของอื่นยกเว้นแต่ของส่วนตัวเขาที่เขาซื้อที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆที่โรงพยาบาลแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขามาซื้อของเข้าบ้านกับรมนลินหรือจะพูดให้ถูกซื้อของครั้งแรกกับผู้หญิงที่ไม่ใช่คนในครอบครัว หญิงสาวสวมชุดลำลองง่ายๆเธออ่านกระดาษในมือที่จะรายการซื้อของส่วนชานนท์เข็นรถเข็นให้ ถ้าเราซื้อห่อใหญ่จะเฉลี่ยราคาต่อชิ้นถูกกว่านะคะครับทราบแล้วครับคุณภรรยามือเรียวตีต้นแขนกำยำโทษฐานที่มาล้อเธอแบบนี้แต่แรงจากฝ่ามือน้อยๆนั้นก็ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บอะไรเขาหัวเราะเบาๆแล้วปล่อยให้เธอเลือกซื้อของตามรายการ ครู่หนึ่งเธอรู้สึกราวกับว่าทั้งสองเป็นคู่รักกันจริงๆแค่การซื้อของใช้เข้าบ้านก็ทำให้เธอมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกอุ๊ยคุณลินใช่ไหมคะขอถ่ายรูปได้ไหมเด็กสาวสองคนเอ่ยทักด้วยความเกรงใจรมนลินหันไปส่งสายตาเหมือนจะขออนุญาตจากเขาชานนท์พยักหน้าแล้วเอ่ยขึ้น มาครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ขอบคุณค่ะสามีคุณลินนี่ใจดีจังตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีกนะคะคนถูกชมก็เขินเป็นเหมือนกันชานนท์เป็นช่างภาพจำเป็นถ่ายรูปให้รมนลินกับแฟนคลับ รมนลินรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่เป็นสายตาที่แตกต่างไปจากกุกแฟนคลับแอบมองเมื่อเธอมองไปรอบตัวก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ มีอะไรหรือครับชานนท์ถามหลังจากแฟนคลับจากไปแล้วไม่มีอะไรค่ะเธอยิ้มให้เขาคงคิดไปเองแต่ทำไมเหมือนรู้สึกว่ามีคนแอบตามเธออยู่อย่างไรไม่รู้ตอนที่เก้า ชานนท์ได้อยู่บ้านของรมนลินจากพี่แหม่มผู้จัดการส่วนตัววันนี้เขามีนัดเดทกับหญิงสาวและตั้งใจว่าจะใช้โอกาสนี้ปรับความสัมพันธ์กัน เขาไม่อยากเป็นแค่สามีในนามและไม่ต้องให้เงินก้อนนั้นเป็นเงื่อนไขที่เธอต้องมาอยู่กับเขา แต่วันนี้เธอต้องเข้าบริษัทครึ่งวันทั้งคู่จึงนัดหมายไปเจอกันที่ร้านอาหารในโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาต่างคนต่างไปพบกันที่นั้นชานนท์ทั้งตื่นเต้นทั้งประหม่าชีวิตเขามีเรื่องเรียนกับเรื่องงานเรื่องผู้หญิงกลายเป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกิน เขาแต่งตัวนานกว่าปกติและยังสั่งดอกไม้ช่อสวยไว้ให้หญิงสาวแน่นอนว่าเขามาถึงก่อนเวลานัดหมายเล็กน้อยและนั่งรอด้วยความตื่นเต้น เขาได้รับข้อความจากเธอว่าออกจากบริษัทแล้วและอยู่ระหว่างเดินทางซึ่งควรใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแต่เขานั่งรออยู่นานนับชั่วโมงเธอก็ยังมาไม่ถึง เมื่อโทรศัพท์ไปหาก็พบว่าติดต่อไม่ได้เขาลองโทรศัพท์ถามพี่สาวก็พบว่ารมนลินออกมาตั้งแต่เที่ยงแล้วเขาไม่กล้าพูดอะไรมากเพราะเกรงว่าตัวเองจะกังวลเกินกว่าเหตุแต่เมื่อเปิดดูกล้องวงจรปิดที่ห้องพักด้วยโทรศัพท์มือถือก็ไม่เห็นว่าเธอย้อนกลับไปที่คอนโด ลางสังหรณ์บอกเขาว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆเขาจึงลองโทรหาผู้จัดการส่วนตัวของรมนลินแต่วันนี้ก็ไม่มีคิวงานอะไร แม้มั่นใจว่าผิดปกติแต่ไม่กล้าโวยวายออกมาเขาจึงขอที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อญาติของรมนลินซึ่งพี่แหม่มก็ให้เบอร์โทรของรมชลีมา อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะคุณหมอนนท์พ่อแม่ของลินเขาเป็นพวกหิวเงินถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มลินเขาก็เลยไม่อยากให้ใครรู้จักพ่อแม่ของเขานะ เมื่อก่อนพ่อแม่ของลินเคยมาทวงเงินถึงกองถ่ายพอไม่ได้ก็โวยวายว่าลินดังแล้วลืมตัวนี่หลังๆงานลินมีน้อยลงก็เลยไม่กล้าทำอะไรมากพ่อแม่ลินไม่ได้ติดการพนันหรอกนะแต่เหมือนเอาเงินไปลงทุนแล้วก็ไม่สำเร็จสักอันสักอย่าง ก็อาศัยว่าลูกสาวหาเงินได้ก็พึ่งพาแต่ลินอย่างเดียวเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรก็คุยกับเจ้าชาลีดีกว่าคารายนั้นเขารักพี่สาวยิ่งกว่าแม่เสียอีก ขอบคุณมากครับเรื่องพ่อแม่ของรมนลินนั้นเขาพอรู้มาบ้างด้านรมนลินเองก็เลี่ยงที่จะพูดถึงเขาเองก็เคยถามหญิงสาวว่าเขาควรไปพบพ่อกับแม่ของเธอบ้างไหม แต่เมื่อเธอไม่พูดเขาก็ไม่เซาซีจนเวลานี้เขาติดต่อเธอไม่ได้จึงจำเป็นต้องติดต่อครอบครัวของเธอ สวัสดีครับพี่เขยรมชลีกมือไหว้ชานนท์ที่มาถึงบ้านก่อนหน้านี้เขาได้รับโทรศัพท์จากชานนท์ว่าจะแวะมาหาเขาก็นึกว่าพี่สาวเขาจะมาพร้อมกันแต่เมื่อเห็นหมอชานนท์มาคนเดียวก็อดแปลกใจไม่ได้ พี่ลินล่ะครับทำไมไม่มาพร้อมกัน พี่ขอเข้าไปคุยในบ้านได้ไหม ได้ครับพ่อกับแม่ก็อยู่เชิญครับบ้านรกไปหน่อยนะครับรมชลีออกตัวแล้วเชิญให้ชานนท์เข้ามาในบ้าน พี่เคยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับทำไมมาคนเดียว เมื่อเห็นว่ารมชลีพูดตรงประเด็นชานนท์ก็ไม่อ้อมค้อมถามไปทันทีที่ก้าวเข้ามาในบ้าน พี่ติดต่อคุณลินไม่ได้ หาอะไรนะครับรมชลีไตพี่เคยติดต่อทุกเบอร์แล้วเหรอครับพี่ลินมีเบอร์โทรสองเบอร์นะลองแล้วชานนท์ตอบแล้วอธิบายคร่าวๆเรื่องของวันนี้เขามั่นใจว่ารมนลินไม่มีทางทิ้งให้เขาต้องรออยู่อย่างนั้นโดยไม่ติดต่อแน่นอน